แต่งตัวแบบผบไง
อืมคนเดียว อืมผบตรนะ
ใช่ว่าผมเป็น ผบ
We will be taking off soon.
หวัดดีเพื่อน
ผบตร
Be prepared.
ใช่ครับ
อรมกใช่ปะใช่ปะอยู่อรมกตหตหใช่ปะ
ฮะ
ใช่ไหมใช่นะพี่เบียร์ใช่ปะ
โย
ชอลอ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 
ใช่ใช่ใช่อันเดียวกันเลยอันอันเดียวกันอันเดียวกันบลกรและสสหนั่นแหละตอนนั้นด้วยหมอปลาวะ
อืมอืมอืม
ที่มันอยู่อตลมกตอะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องพี่ทำไมพี่จำได้วะ
อ๋อ คอรนอคอรนออะไรเนี่ยปะ
ทำไมพี่จำได้วะ เออใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
เออเออเออนั่นแหละคอรนอคอรนอ
โอ้โอ้ดีนะอ่านมาอ่านมาเล่มเดียวกัน
เออ จริงจริง
เออหมอปลาว่ะหมอปลาว่ะผมแย่ผมแย่เดี๋ยวมึงได้แย่แน่นอน
ผมเหนียวผมเหนียวผมเหนียว
ลงไหนครับหมอปลา หมอปลาลงไหนครับผมแย่
แล้วหมอปลาเลย
ผมเหนียวผมเหนียวเออโดดไม่ได้
อ้าวทำไมโหลดไม่ได้อะเป็นไร
ลงมาติดครับท่าน
อ๋อมันเป็นไรเหรอให้ตายเถอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ลงที่พิกัดสามสี่ห้าทิศตะวันออกเฉียง
ได้เลยครับ
สามสี่ห้าโอเค
ใต้
ทราบครับ
แรงลมละ
สี่สิบห้าองศา
สี่ห้าองศา ยิงเพื่อหวังผล
อ้อม
ปิ้ว
มันนะยิงเราหวังผลกลางอากาศเลย
<laughs>
น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสีพอพอ
เดี๋ยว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 
ฮะไม่ใช่เหรอ
เวอร์ชันอะไรเนี่ยเวอร์ชันอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หลบลิขสิทธิ์ไงน้องมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
stream อยู
โอ้
่
อ๋อ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แบบลิขสิทธิ์ใช่
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจหลบลิขสิทธิ์โอ้โห
กินไก่ย่างยังกินแต่แกบตอนนี้
ตึงจ้า
น้อง stream อยู่เราก็ต้องหลบลิขสิทธิ์
ใช่เลย
โอ้
แหม
ผมฝังใจกับลูกโม่เกมเมื่อกี้มากเลยท่าน
โห โอ้โหเอา เออ
ผมไม่รู้ว่ามันคือใครแต่ผมดูจากทรงหน้าตำแหน่งหรมครนกกกนะ
อ่า
จากตำแหน่งมันแล้วใช้ปืนพกได้คมมากเลย
ใช่ใช่ใช่ถูก ถูกถูกถูกต้องแล้วนะทำทำไมทำไมนายรู้อ่ะ
เพราะจากการคาดเดาแล้วว่าใช่เรียนมาครับเพราะจากการที่ใช้ลูกโม่เป็นอย่างเงี้ยผมดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นตำแหน่งหรนครนกกก
อ๋อนายเรียนมาใช่ไหม อืม อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่จากการคาดเดาของผมแล้ว
ดีนะดีนะผม
มีรอกนไหม
ฮะ
มีมีมีรกนสกหไงที่
กกนก็มีใช่ใช่ใช่
ที่ไปด้วยกันเลยอ่ะ อืม
ไปไปไปเราบินกลับไปแบบนั้นเลย
ได้ได้ได้ไปตอนนี้แหละ
ไปไปไป
เจอกูแน่ละ
เราต้องไปสนามบินนะตรงนี้จะเป็น land landing เครื่องบินอยู่ฉะนั้นถ้าเราไปทันเราจะขึ้นเครื่องทัน
โอเคโอเครับทราบ
ไปที่พิกัด
เราจะต้อง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะต้องติดผบกกนอลจ
หนึ่งสองสาม
ให้ด้วยว่าเราจะออกนะ
อ๋อ โอเค โอเคโอเคโอเคโอ้ยอย่างนั้นก็สบายใจหน่อยเออพูดอย่างเงี้ย
อืมเราจะต้องติดต่อเขาไว้เพื่อไง เพื่อความสบายใจของเรา
หมาบ้ากว่าไหนเนี่ย
โอ้
พี่คนตายพี่คนตายพี่อยู่ค้อนพี่อยู่ค้อน
เอาเอา เอา พี่พี่เป็นคนค้อนนะนะพี่พี่เป็นคนค้อนนะ
ใช่
อืม
อยู่ค้อนอยู่ค้อน
ค้อนไหนพี่ค้อนไหนพี่
อ่าขอนแก่นนะ
ค้อน <laughs> พี่พี่จะฉีกไปไหนผมถามเถอะเอาดีๆ
ขอนแก่น
ค้อนค้อนนายกเนี่ย
อ๋อเอออันนี้พอได้ค้อนแกนมันไม่หมายนะค้อนแกน
ขอนแก่น
ก็อยู่ค้อนผมบอกว่าผมอยู่ค้อน
ขอนแก่น
ค้อนในค้อนใน
ขอนแก่น
ค้อนแกน
คนคนคน
หอย มองไหนอะพี่ตรงไหนมาดิ นี่เหรอ
หัวแตกแล้วนั่น
รับเนี่ย
เฮ้ย
แค่นึง
เชี่ย ดี บี เอสระยะนี้
อะไรวะน่ะ
มันขาดสอง
อะไรวะน่ะ
อย่างคมอ่ะ
เม็ดเองท่านมันขาดสองเม็ดแค่นั้น มันขาดนี่ผ่านครับผ่านตำแหน่งได้เลื่อนขั้นเป็นขอรนครนสจกกอตรม
นี่แหละตำแหน่งนี่แหละที่ที่ที่ผมอยากเรียน ที่ผมศึกษามาผมอยากเป็นตำแหน่งนี่แหละเอาตลหอมาตลก
ได้เลยทำไมไม่เหมือนเดิมล่ะครับเนี่ย
ฆ่ามัน พอพอพศด้วยพอพอพศด้วยอย่าลืม
เออ โอเคอย่าลืม ตำแหน่งตำแหน่งนี้จะยาวหน่อยเพราะเป็นตำแหน่งที่สำคัญเล่นก่อนเล่นก่อน แปดฟ้านะท่าน
ไหนวะ ไหนพี่มีทหารนะ
ท่านเจ็บมากเลยท่าน
มีทหารเดี๋ยวพี่เน็ต
ตรงไหน
อ๋อน็อกเลยนี่หว่า
ตายตายน้อง ตายเลยตาย เอามีคนซ้ำเหรอ
หมด
ในนี้หมดยัง
สวย
มีแลมโบให้ขับปะมีแลมโบให้ขับปะ
เฮ้ยเฮ้ยไอไอไออันนั้นมีพี่แทงน้ำมีแทงน้ำมีแทงน้ำมี
เราไปครับ
Are you ready?
อ่ามี
บเราเป็นเป็นโชว์
มีรถมาว่ะ เอ้าใครจอดวะน่ะ เอ้า
เกินไป
เกินปุยมุ้ย
เกินไป
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เกินไปหัวหน้า
เฮ้ยมันมาอีกตัว
เฮ้ย
เดี๋ยวนะยิงยิงคอคอสคอสให้
ชุบได้ชุบได้
เดี๋ยวยิงคอส
เกินไปหัวหน้า
เกินไปเกินไปไป
เฮ้ยเอ้า อะไรวะ
ได้ไหม
อีหยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้า
เดินอยู่เนี่ยนี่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 ตรงนี้
เอ้า
หัวหน้า
เก่งมากครับพลทหาร เหมือนจะเห็นครับ
มันมันจะโจด ได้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 เอวะเอเอวะ
วะเอเอเอวะเอเอเอวะเอวะเอเอเอ
<laughs>
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรวะเอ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 วะเอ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 
เดี๋ยวผมแตะเองเดี๋ยวผมแตะเอง
เอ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 วะเอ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 เหนื่อย
ว้าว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 
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าว
ว้าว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  ทำความเคารพ
ครับ
ถ้าเลยทำความเคารพได้ปะ
ได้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  มันไม่มีว่ะ เอาไป กลับไม่ได้ว่ะ
เหงากันนะเนาะ
ยึดพื้นสิบครั้งปฏิบัติ
ยึดพื้นสิบครั้งปฏิบัติอยู่ไหนว่ายึดพื้น
หนึ่ง
ฮึบหนึ่ง
สอง สาม สาม สี่ ห้า หกเข้มเข้มเข้มแข็งกว่านี้เจ็ด แปด เก้า
เจ็บ
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
ปวดแขน ไม่ไหววะ
เหนื่อยไหม
ปวดเออปวดปวดมากเลยฮะ
ปวดแขนเลยปวดแขนเลย
ปวดมากเลยครับผมเห็นเห็น
ไปเล่นมาเข้านะก็ได้ครับลองดูก่อน
เราจะไม่โชว์บ้านนะให้ตายเถอะแต่เราไม่ยิงนะ
ไม่ครับ
โอ้ยเรียบร้อยเราเล่นเนี่ย เล่นตรงนี้ได้ไหม
น่าจะได้อยู่ครับ
เราดูก่อน อยู่บนบ้านตัวหนึ่ง น็อกไปน็อกไปน็อกไปเราจะทิ่มไหมเราจะทิ่มไหม
ทิ่มไปเลยครับ
อ่านี่เหมือนที่เราพี่ถามหานะฮะไปไปไป
มีตัวเอารถออกไปครับ
มันออกไหน
ออกไปทางโซนหลังครับ โอ้ยพี่ต้นไม่
มันเอาระเบิดไปไปไป
พี่ต้น ไปไปไป
วายอ้ายใครโยนไฟเนี่ย ไปขึ้นเลยขึ้นเลย
ผมดึงยาอยู่ครับ
ไป
สวยครับสวยสวยมากๆเลยครับ
เอาสวยสวย
สวยสวย
ไปนอนอยู่ มีคนล่วงรถเหรอวะ เอาเอา
นอนอยู่นอนอยู่
เฮ้ยเฮ้ยนอกวงเฮ้ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
มาทางนี้เลย มาได้มา
ตายนะ
เราเป็นข้างล่างคนขึ้นบิน
ฉันมีนามว่าฮิโนกุตฉันมีประโยชน์เป็น
จะ จะ อ่าอ่า
ทมนตร
รัฐมนตรี
เอาสบายใจหน่อยอ่าค่อยโล่งใจหน่อย
ี อืม
เกือบไปแล้ว ฉันเหนื่อยนะ
แกบอกว่าอีกไม่เกินสองปีเศรษฐกิจจะดีจะดีขึ้นแน่นอน
ไปเลยไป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 
แน่นอน
จะจะ จะจะเดี๋ยววิวดูให้ไปเลยอยู่บนหัวบนเราเลยข้างบนเลยข้างบนเลย
ขับล่าหรือ
นี่ข้างบนเนี่ยข้างบนตรงนี้
Watch out!
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างบนหัวเรามีเหรอ
ใช่ใช่มันซ้ายเข้ามาป่ะ เขาเนี่ยเขาเนี่ย
เออ เออ ไม่ต้องขับแล้ว
เราถอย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 
จังหวะนี้
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
ต้องถอยต้องถอยต้องถอย
เดี๋ยวไปดิ เราไปก่อนไปก่อน ไปก่อนเลยไปก่อนเลยมูไปมูไปก่อนมูไปก่อน มูไปก่อนนะวะ
เอาละทางด้านนี้ทางด้านเฟิร์สของออก้าจะทำยังไงครับเฟิร์สออก้าจังหวะนี้ได้ทำการ เอ่ออ้าวเรียบร้อยครับสเปรย์จังหวะนี้เปิดน็อกไปเป็นที่เรียบร้อยนะทางด้านของออก้าครับผม
โอ้โหคมคมมาคมคมเลยจังหวะ
น็อกไปได้เป็นที่เรียบร้อยสองคิวนะฮะดูทางด้านของ
สวย เขากูสโมคขึ้นนะ
ใครเรียกนะฮะใครเรียกได้ทำการ snap ขวาไปทีหนึ่งจังหวะนี้ยิงขู่ไปสองสามนัดคิดว่าศัตรูจะกลัวแต่ที่ไหนได้ศัตรูบอกไอ้เหี้ยยิงไม่โดนนะฮะจังหวะ
ไหนวะไม่เห็นวะ
เดือดมากเลยนะครับท่านผู้ชม
เจ็บเจ็บเจ็บ
ทางด้านของเฟิร์สก้านะฮะบอกว่าเจ็บมากนะครับ
ขวาอยู่นู่น เจ็บมากขาดแม็กนึง
แต่ว่าเจ็บ
เจ็บมากขาดแม็กเดียว
เจ็บมากฮะขาดแม็กหนึ่งแม็กเดียวเองนะ
ใช่ใช่ใช่ แม็กเดียวแม็กเดียวแม็กเดียว
ไปดูกันว่าเขาสองคนจะสามารถปิดจ็อบเกมนี้ได้หรือไม่ฮะ
หลังต้นไม้
เอาละฮะ เหลือที่เศษประมาณสองที่ฮะเรียบร้อยครับปิดจ็อบไปเป็นที่เรียบร้อย
ยังไม่ปิดครับ
โหต้องไปชมทางด้านของใครเรียกเลยนะฮะ
น่าจะมีตัวเดียวนะครับผม
ไปอ่ะไปไปดิไปดิ
ท่านใครเรียกปาดเลยครับ
เอาละจังหวะนี้ได้ทำการขับรถไล่ล่าศัตรูเป็นที่เรียบร้อย
ตัวหน้าครับท่าน
เขาจะทำได้ไหมเขาจะทำได้หรือเปล่าเรียบร้อยฮะปิดจ็อบไปแล้วอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
ไปไปไปปีกปีกปีกไป
และเหลือศัตรูอีกหนึ่งคนนะครับผมจังหวะนี้นะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันรถออก้านี่หว่าเฮ้ยเฮ้ย
เออคุณคุณมารถใครวะคุณคุณ
รถใครอ่ะมันรถผมนี่ว่ะ
เออ รถใครวะมีคนมาขโมยอ่ะ
จำได้
อยู่ดีๆได้เงินเออหน้านะหน้าหาที่ได้ก่อนหาที่ได้ก่อน เดี๋ยวเราหาหามุมนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ขึ้นจอดจอดจอดตรงนี้นะฮะคุณโดก้าฮะส่วนนี้ฮะ
เดินนี้เล่นได้ครับ
คุณออกคุณออกขวาคุณออกซ้ายฮะ
เอาละจังหวะนี้จะทำได้ไหมครับเรียบร้อยฮะยังฮะยังปิดจ็อบไม่ได้ครับผมโอ้จังหวะนี้เฉียดฉิวเป็นที่เรียบร้อยนะ โหทำพาใจวิวเลยนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนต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 
จังหวะนี้ได้ขอมายองเนสกันแล้วนะฮะจะเอามากินสลัดกันกลางเกมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม
มาหาพี่แล้ว โอก้าเจ็บมากโอก้าเอาสวย
และปิดคิวสุดท้ายไปเลยครับผมเรียบตายครับผมทางหมอปลาได้ตก
เรียบร้อย
Victory belongs to us.
เฟกออก ก็ เก็บไปนะครับผมทางนี้หมอปลาบอกผมแหย่ผมแหย่
Victory belongs to We're the best.
ผมว่า
ผมแหย่อะไรผมแหย่
ขอบคุณครับผมนะครับ
ที่อะไรอะ
เออเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมนะครับผมนะครับ
ที่ อะไร
We're the best.
อะไรกันเนี่ย อะไรโดนอะไรกัน
เดี๋ยวปล่อยพลังตดก่อนปล่อยพลังตดก่อน
ไม่อยากลั่นอ๋อมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนเสื้อไม่ได้วะปล่อยพลังตดแป๊บนึงเออพลังอ่า
ปล่อยไงวะ
แม่
ปล่อยไงวะปล่อยพลัง
ถ่ายรูปก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวสามสองหนึ่งชีสนะแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวขอ
พี่ฟัง
สามสองหนึ่งแชะ เออสวย ท่ากำลังสวยแล้วครับท่ากำลังสวย
เออเออ
เออเออ
เออ เออเออเออ
ได้เลยครับเป็นหรดครบอกตคจจอรน รอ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 เรียบร้อยแล้วครับผม คนนี้เสกจะเข้าใหม่ เดี๋ยวมีคนนี้เสกมาใหม่อีกว่ะ
ที่เก็บอะไรคอนเฟกไอ้ที่กำลังตอนเช้านะ
คนนี้เสกคนนี้เสก ไม่ใช่รถคนนี้เสก
เอาเหรอ
ไม่ใช่คอนเฟกครับท่าน
เอาเหรอเอาเหรอ
ใช่ลุง
ตอนเช้าอร่อยนะ
ไม่ใช่โอ้ยอร่อยอย่างเลย สิบคิวห้าหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า damage
ปิดไปเจ็ดคิวฮะจังหวะนี้โอ้โห
เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยครับผม ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ